มาแล้วนะครับ หลังจากที่รอมานานมาก นั่งรออยู่พักหนึ่งนะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพเด่นชัยนะครับ รถล่าช้ามา เก้าสิบ นาทีนะครับ เกือบ หนึ่งร้อย นาที ตอนนี้นะครับ สถานะขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้า เก้าสิบ นาที ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมรถถึงล่าช้าเยอะขนาดนั้น หลังจากที่เราออกชุมแสงไปแล้ว รถจะล่าช้าเท่าไหร่ มารอดูกันได้เลยครับ รถล่าช้าเยอะมากครับวันนี้ เก้าสิบ นาทีนะครับ ตอนเช้าออกตามเวลานะ แต่หลังๆมาเนี่ย ตั้งแต่สามเสนและมาจนถึง นครสวรรค์เนี่ย ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมรถล่าช้าเพิ่ม นะ ก็อาจจะเป็นการล้อหลีกกับรถเร็วหนึ่งศูนย์แปด ด่วนห้าสอง และก็ด่วนพิเศษหนึ่งสี่นะครับ เจอสามขบวนนี้ไม่พอนะครับ ต้องไปเจอขบวนหนึ่งศูนย์อีกนะครับ เป็นขบวนสุดท้าย ที่จะเจอ หลังจากนั้นก็จะไม่เจออีกแล้ว นี่แหละครับสาเหตุที่รถเสียเวลาเพิ่มขึ้น ความจริงรถมันล่าช้ามาเยอะนะครับ แต่เสียเวลาเพิ่มขึ้น จากสิบนาทีกว่าตอนนี้ เก้าสิบ นาทีนะครับ เยอะมาก นี่ก็เป็นรถเที่ยวแรกนะครับ ที่จะเข้ามาจอดสถานีรถไฟชุมแสงทุกวันครับ ก็จะมาในช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ อ่ะ อย่างสมมติว่าวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็จะมาเป็นเที่ยวแรกเลย นี่แหละครับ เที่ยวแรกของวัน หนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพเด่นชัย ปกติจะเป็น หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ที่จะตามหลังมา แต่ตอนนี้รถงดวิ่งนะครับ ทำให้ขบวนถัดไปเป็นรถท้องถิ่น สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ นะ ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ สี่ศูนย์เจ็ด มีคลิปอยู่ ไปหาดูได้ครับ นะ สำหรับคนที่อยากดูขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ไปหาดูได้เลย ผมลงไว้แล้วนะครับ ลงไม่เยอะนะครับ และถ่ายไม่บ่อยด้วย โอเค มาแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด รถล่าช้ามา เก้าสิบ นาทีนะครับ นะ ก็นี่ผมยังไม่ได้นอนเลยนะฮะ เกือบจะหลับแล้ว แต่ผมจะไม่หลับนะครับ เหลือสองขบวนแล้วตอนนี้ก็คือ หนึ่งสี่ เอ้ย ขออภัย หนึ่งสี่ ถ่ายไปแล้วนะครับ เหลือ หนึ่งศูนย์ กับ ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ผมถ่ายอยู่แล้วแน่นอน แต่ หนึ่งห้าหนึ่ง นี่แหละ ขออภัยนะครับ ห้าหนึ่ง นี่แหละครับ ตัวปัญหาเลย ไม่รู้นะครับว่ารถจะล่าช้าเพิ่มหรือเปล่า ตอนเนี้ยผมไม่ทราบเลย แล้วบางทีผมรอไม่ไหวอ่ะ บางทีใส่หูฟังอย่างนี้ใช่ไหม นอนรอด่วนห้าหนึ่งเนี่ย บางทีเผลอหลับไปไม่ถ่ายอ่ะ ก็ต้องให้ท่านผู้ชมอ่ะ เข้าไปดูคลิปเก่าก่อนนะ แต่วันนี้จะถ่ายให้ได้เลย ต้องถ่ายให้ได้นะครับ วันนี้ด่วนห้าหนึ่ง ล้อไหวแน่นะวิ <laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ โอเค มาแล้วครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด เที่ยวแรกของวัน ถ้าจะได้กับขบวนหนึ่งศูนย์นี่ แปลว่ารถเสียเวลาเพิ่มอีกแน่นอน มาแล้วครับหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย <laughs> ว่าแล้วต้องเข้าล้างสองล้อดีกับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ ซึ่งรถล่าช้ามาสิบนาทีนะครับสำหรับขบวนนี้หนึ่งศูนย์ แหม่เลขตรงเป๊ะเลย ช้ามาสิบนาทีเลขขบวนก็หนึ่งศูนย์ตรงกันเป๊ะโอเคมาแล้วนะครับรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดเดี๋ยวผมบอกนะครับว่ารถล่าช้าเพิ่มเท่าไหร่ นะรถมาเสียเวลามาอยู่แล้วนะครับนะต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าตอนนี้ล่าช้าเก้าสิบนาที แต่ล่าช้าเพิ่มเป็นเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับนะ โอเค มาแล้วนะครับรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย อันนี้ก็หาชมยากเหมือนกันนะครับที่จะมาเจอกันได้ระหว่างหนึ่งศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์ ตอนนี้หนึ่งศูนย์น่าจะผ่านบางมูลนากมาแล้วนะครับช้าประมาณสิบนาทีกว่า อ่ะ โอเค รออีกนานมาก อาจจะรออีกนานนะครับเหมือนตอนนั้นที่ถ่ายโอ้โหกว่าจะมา ช้าช้าไปเยอะ ไปถึงในชัยหกโมงกว่าแน่นอนหกโมงเช้านี่แหละหกโมงกว่า จี อี เอ ทางขบวนครับ จี อี เอ สี่ห้าสองสี่ทางขบวนครับ กล้องเบอร์ขออภัยนะครับ บริการรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ
โปรดสารที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีขบวนขบวนสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
วันนี้จะมีคนลงไหมครับรอดู โอเคมีนะครับมี มีคนลงนะครับ
กับโปรดตรวจเทียบชานชาลาที่สองเป็นรถเร็ว เที่ยวครึ่งที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
โอเคหนึ่งศูนย์น่าจะมาแล้ว
ตามขบวนจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเด่นชัย
อ่า ยังพอมีคนลงนะครับ
มีถ้วยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ลงสี่คน อ่ะ
นำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
หนึ่งสอง สามสี่นะครับ โอเค
คุณจะนี้รถรถโดยพิเศษเที่ยวรองครับ
ห้าคน ลงห้าคนนะครับน้อยมาก ดูป้ายนะครับกรุงเทพเด่นชัย คนลงโคตรน้อยเลยห้าคน <laughs> แจ๋วจัด บางวันนี่ไม่มีเลยนะ ผมเคยถ่ายมั้งเออเคยถ่าย ผมเคยถ่ายนะครับตอนที่ว่าไม่มีคนลงเลยอ่ะมีแต่ของลง <laughs> มันมีนะครับคลิปที่ผมถ่ายอ่ะ มีนะครับตอนนั้นมีอยู่ โอเค รอทางขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ ตอนนี้รถล่าช้าเก้าสิบนาทีกว่า อาจจะล่าช้าเป็นหนึ่งร้อยกว่านาทีก็ได้ หนึ่งร้อยนาทีกว่าหมายความว่าไงอาจจะล่าช้ามาหนึ่งชั่วโมง นะครับ มันแล้วแต่คนน่ะ แล้วแต่คนจะมองว่าเฮ้ยร้อยนาทีต้องล่าช้าหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่าแล้วแต่ครับนะ โอเค ตั้งแต่คันที่สอง โอเคมาแล้วนะครับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์เชียงใหม่กรุงเทพ เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายที่จะผ่านชุมแสงนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดเที่ยวแรกที่จอดอ่า ตั้งแต่คันที่สองนะครับไม่ใช่คันแรกนะตั้งแต่คันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตรงนู้นอ่ะ จะตัดเป็นหนึ่งหนึ่งสองในวันพรุ่งนี้เช้าครับ นี่นะครับ แต่วันที่รถล่าช้ามาเยอะ แต่กลับต้องเสียเวลาเพิ่มเพราะว่าเราดีกับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์ คลิปผมก็เลยนานหน่อยนะครับประมาณสิบนาทีกว่าได้ โอเคนะครับหลังจากที่ รถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์ผ่านชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไปจอดทีมที่นครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่ บางเขน ชุมทางบางซื่อสามเสน และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพครับ นี่นะครับสามกึ่งสองจะมีประตูตรงนั้น ขั้นนะครับนะ ก็เป็นชั้นสามเบาะกันชั้นสองเบาะนะครับนะ นี่นะฮะสีใหม่นะครับถ้าเป็นสีนี้ จงจำไปเลยนะครับว่าถ้าเบาะมันเป็นสีเนี้ย และเบาะเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่ามันสีใหม่ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดู หลายคนเข้าใจผิดนะครับ ว่าไหนใหม่อันไหนเก่า ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเก่านะครับนะ โอเค นี่นะครับเขาเรียกว่าเก่าถ้าเป็นเบาะสีเทาเนี่ยจะเรียกว่าเก่าถ้าเป็นเบาะสีน้ำเงินจะเรียกว่าเบาะสีใหม่นะครับนะ รถนอนชั้นรถนอนปรับอากาศชั้นสองพ่วงท้ายสองคันนะครับเดิมทีจะพ่วงแค่คันเดียวแต่เพิ่มมาอีกหนึ่งก็เป็นสองอ่า พ่วงมาเก้าคันนะครับ ตัดออกไปสามเหลือเจ็ด เอ้ยเดี๋ยว เหลือหกนะครับขออภัย ตัดออกไปสามรถนอนสอง ตู้พนักงานหนึ่งเป็นสามเหลือหกนะครับก็จะเป็น หนึ่งสามห้า หกเจ็ด สองมันหายไปไหน นี่แหละครับบางวันเลขสองมันหายไปไหนล่ะ ทำไมไม่เรียงแบบว่าอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่เข้าใจอ่ะ อ่ะอย่างสมมุติว่าถ้าบางทีอ่ะขั้นสามใช่ไหมขั้นกลางตู้เสบียงเนี่ยอ่ะเราไม่นับ เรานับเป็นคันที่สี่ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นคันที่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างเงี้ย อ่า แต่ก่อนมันมีตู้เสบียงนะครับ นะ ก็ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube เลยเลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำ YouTube ไม่ได้จับ YouTube เลยเล่นไปวันๆตอนนี้ตู้เสบียงก็กำลังอยู่ในช่วงประมูลประประมูลอยู่นะครับว่าจะเอามันกลับมาได้ไหม ที่รู้ๆนะครับจะเอากลับมาใส่ในรถด่วนพิเศษทุกขบวนเลยทุกสายนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานสายใต้ จะเอามาใส่เฉพาะ หัวรถจักรที่จะเอาขออภัยจะเอามาใส่เฉพาะ ตู้ใหม่นะครับ นะอย่างเช่นขบวนเก้าอ่ะตู้ใหม่ทั้งหมดเมื่อไหร่จะเพิ่มเข้ามาจากสิบสองเป็นสิบสามอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ โอ้เหมือนคนโล่งเลยวะ ก็พอมีคนนะครับไม่ใช่ไม่มีคนเลยพอมีคน โอเค กำลังมานะครับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์ โอเคสองขบวนในคลิปเดียวนะครับเหมือนตอนที่ถ่ายด่วนห้าสองกับหนึ่งสาม อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่หาชมได้ยากมากระหว่างหนึ่งศูนย์เจ็ดมาเจอกันหนึ่งศูนย์หาชมยากจริงๆนะครับนี่ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ถ่ายสองขบวนนี้เสร็จแล้ว เหลือขบวนเดียวครับคือด่วนห้าหนึ่ง เราจะมาดูกันสิครับว่ารถจะล่าช้าเพิ่มหรือเปล่า มีความเป็นไปได้สูงอีกนะครับว่าถ้ารถไม่ล่าช้าเพิ่ม อาจจะแซงรถด่วนห้าเอ้ยขออภัย กองเมยและขอไปอาจจะแซงรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดก็เป็นได้ คือขึ้นหน้าไปอะน้ำหน้าไป ก็อารมณ์เหมือนด่วนพิเศษที่เจ็ดอย่างเงี้ย จี้หนึ่งหนึ่งมาจะติดเลยผลสุดท้าย หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ต้องยอมให้ด่วนพิเศษที่เจ็ดแซงไปนะครับเป็นต้นอย่างเงี้ย อ่า ผมลงไว้แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมอาจจะปรับคลิปเนาะ จากเดิมทีที่ผมบอกว่าขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งเนี่ยจะลงเฉพาะวันศุกร์เสาร์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นะครับนะ ก็แล้วแต่บางสัปดาห์นะครับ ก็อาจจะเว้นหรือไม่เว้นก็ต้องรอดูกันนะโอเค มาแล้วครับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์ คิว เอส วาย ทางขบวนครับหมายเลขอะไร ทำขบวนกลับกรุงเทพ เรามารอ ดูกันเลยครับ เราไม่ควรไปทำตัวยุ่งกับเรื่องชาวบ้านนะครับขออภัยจริงๆ อ่ะถ่ายนี่แป๊บนึงนะครับ โอเคต่อ อาจจะหมุนไปหมุนมาจนตาลายขออภัยมาณที่นี้โอเคมาแล้วครับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์ รถเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จะผ่านสถานีรถไฟชุมแสง มาเจอกับเที่ยวแรกของวันคือหนึ่งศูนย์เจ็ดเดี๋ยวผมพิมพ์แบบให้กระฉับ กระฉายชัดเจนนะครับ <laughs> กระฉับกระเฉงนะครับนะให้มีความชัดเจนความละเอียดมากขึ้นนะครับผู้ชมจะได้เข้าใจ เที่ยวแรกกับเที่ยวสุดท้ายมาเจอกันนะครับระหว่างหนึ่งศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์อ่า หาชมยากเหมือนกันนะโอเคมาแล้วครับ ด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์เชียงใหม่กรุงเทพ โอเคมาแล้ว คิว เอส ไฟ หมายเลขอะไรทางขบวนมาเราดูกันเลยนะครับเป็นโหจัดน้องใหม่ล่าสุด โอ้ยปิดไฟด้วย หมายเลขอะไรเนี่ยโอ้ย บางทีเปิดไฟมองไม่เห็นเลขนะครับ ห้าสองศูนย์หก ห้าสองศูนย์หกนะครับ โอเค นี่นะครับตู้เสบียงที่จะเอามาใส่นี่นะครับ
ส่งความ
ที่อยู่ในช่วงประมูลนะครับก็จะเอามาใส่ตู้รถโดยสารใหม่นี่แหละครับ
ศูนย์เจ็ด
อ่า
จากสถานี
ส่วนรถเร็วรถด่วนหน่วยพิเศษเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะครับจะได้ใส่ไหม
กรุงเทพไปทางสถานีเด่นชัย ออกจากสถานีชุมแสงเสร็จแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร
โอเค
สถานีบางขุนนางสะพานหินพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดทิ้งที่บางมูนาคตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกหนองตมพิชัยท่าสัก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์และไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับซึ่งรถไปถึงหกโมงเช้าแน่นอน กำหนดเวลาเนี่ยตีห้าสิบห้า ไปถึงหกโมงสามสิบเก้าไม่ก็หกโมงสี่สิบ นะครับ แล้วแต่เวลาครับแหมมีการทักทายด้วย โอ้ย สุดยอดครับ รถนอนสองคันครับอืม รถนอนรุ่นเก่านะครับนะ จากสีเทาเป็นสีม่วงโอเค เหลือขบวนเดียวแล้วนะครับตอนนี้ด่วนห้าหนึ่งโอเค รอชมคลิปได้เลย